เด้อ ปาดบ่าวต้นพี่น้องตัวใหญ่เติบอยู่ค่ะ
อื ม นี่อีบ่สาวเนี่ย
เด้อพี่น้องใส่มันสิเลียนหนีบ่คือกบเด้
มองเพิ่นขวดอยู่ไหม นี่
อืมแต่อันนี้
จักตัวสาวอยู่เนี่ย
อืมตัวนี้ไงเนาะ นั่นนั่นนั่น
อีปู
ปาด
<laughs>
มาช่วง
ตัวน่ะตัวน่ะ
โอ
โอ้
้ อุ้ย
ยขาก็บ่มี
ขาหาย โอ้คุณนะ
เอาหยิบหยิบหยิบ โอ้ยแตกแถวพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สาวจะแหลมกระเป๋าต้นกระพาลงทงลงทางเก่าแล้วค่ะ มือนี้ลมเนาะ
ครับผมลมแห้งๆ
ลมวีวี
<laughs> แต่ว่าคือจังสิหมานนี่แหละพี่น้อง
ลมไวไวค่ะพี่น้อง
สาวเจแหลมเปิดข้าวเดียวเลยพี่น้อง พ่อเลย
บอกแล้ว พาหากบหาปูเขาไงนะคะ
<laughs> เนาะ ครับพี่น้องเอา <laughs> เบิ่งเนี่ยพี่น้อง อืมเพ้อเวอเลย เอาแม่ตาตะเลียม
ปูปูเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
เห็นอยู่
จับเด้อ ปาดบ่าวต้นพี่น้องตัวใหญ่เติบอยู่ค่ะ
อื ม
นั่นน่ะ แดดซองเพิ่น
ทั้งเบาเพิ่นเอ้ยเหี่ยวแตกเลย
เหนียวแตกใส่มือสาวจันเหลี่ยมเลย
นี่พี่น้อง
นี่โอ้
<laughs> เออนี่เพิ่นอยู่
แบบโอ้ยอีปูเอาอีปูก่อน
ไหนมีฮอดอีปู เอออีปูครับ
ได้อีปูครับ เฮ้
อีปูมาอยู่สอนไทยเพิ่น <laughs> หมานหมานพี่น้อง
ได้สองอย่างเลยอีปูก็เอาไปทอดเอาไปดองสาวจันเหลี่ยมไปดองพี่น้องเสียบเสียบกินกับตำบักหุ่ง
ว่าหันลูกได้มาพี่น้องตัวหนึ่งอยู่ในของ
แม่นครับ ลูกได้ตัวหนึ่ง
อืมพี่น้องมาเปิดออก
โอ้ ปวดออกจุ่มเดียวกันหมดเลยพี่น้อง
จุ่มเอาสามนี่อีบ่สามเนี่ย
เด้อพี่น้องใส่มันสิเลียนหนีบ่คือกบเด้
มองเพิ่นขวดอยู่ไหม <laughs>
ไง ปาดขอนกันไอ้อะพี่น้อง
อืม อากลากอยู่พี่น้องเลย นี่
แต่อันนี้
จักตัวสาวอยู่เนี่ย
ตัวนี้ไงเนาะ นั่นนั่นนั่น
ไหนล่ะ
ไม่ได้เดียวแล้ว
ใส่ ยังใส่บ่ถือ
ไม่ใช่มาถือ
โอ้ยสั่นเหลียวเอาเอาเอา ทีนี้ก่อน
พี่พี่ปูหน่อยมันหน่อยพอตัว
หัวสักก็รอกินแฮอยู่พี่น้อง อยู่ใต้เฟียงหมดเลยพี่น้อง
โอ้
พูดนะเบิ้ง
อันอ่อๆอยู่
ขอขึ้นนะ
นี่เพิ่นคือต่อสู่เฮาแท้
นั่นนั่นตัวตัวนึงเห็นไหม นี่ นี่
ขวัญกันเลยพี่น้องว้าวทัว
ไหนแย่งกันแล้วพี่น้องมื้อนี้สมุนหลายเด้อพี่น้องเด้อ
แอนกันละทางเลย
เฮ้ยมันจับมา
ป้าดนี่แม่ อันอ้อๆอยู่ ฮะ
โอ้ย
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่ให้
ไงอยู่ในหูท่านเบิดอยู่ดิ
เอาใส่นี่ก็หนูใส่ก่อน
ไงในหูท่านเบิดอยู่
ได้เอา
นั่นนี่ในหู นั่นนี่นี่ไต่งอมๆอยู่ คนละสองสามเอา
ว้าว แตกออกมาแล้ว นี่นี่
นี่นี่นี่
โอ้ยหลายอยู่พี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
คนน่ะ นั่นนั่น มือนี่มีมือขวดสมังพี่น้อง
อันนี้น้องซ้ายกับลูกซ้ายเด้อพี่น้อง โอ้หุ้ยหูกบ หูกบนี่นั่น
กบบ่ จกเบิ่งกันนะดมเบิ่งกันนะ
เอ๊ะตัวน้อยยังเอามาอยู่เนาะลูก
เอาถอดแสบเนาะ
หัวใจ
นี่เหรอนี่เหรอ
เอาบักเทียมมาคูทำ
พี่น้องเห็นบ่ นั่น นั่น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  นั่นนั่น นี่เก็บบ่ได้พี่น้อง เขียด นั่น เขียด เขียอีปู นี่พี่น้องอีปูอยู่ใต้นี่ เขียดมันโดดขึ้น นี่อีปู
ยังเขียดบ่
เขียด นี่
ไหน โอ้เขียดไง นี่หอดอีปู ว้า
นั่นนั่นนั่นฮุบฮุบ
ได้ละ
นั่นละอยู่มือละ
นี่
เนาะ
เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้นี่เลยเห็นแตะดาบ
สาวเจนแรมได้เป็นผู้คุบพี่น้อง
เห็นแตะกะร้อน
เพิ่นทำท่าหลุดมือเพิ่นจึงได้คุบเพิ่นนะ
กันบ่ได้คูมันบ่คือมันว่า มันนี่ไส้
อีปู
ว้าวเอามาเท่านี้
เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ
โอ้
โอ้
อุ้ย
ยขาก็บ่มี
ขาหาย ว้าวคุณนะ โอ้
นี่
นี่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 
เก็บไม่ตุนเก็บไม่ตุน
เก็บเก็บเก็บโอ้นี่ตัวแดงๆได้หลาย
พุ่นพุ่นเปิดเปิดไปทางพุ่น นั่นนั่นนั่นตัวนึงนั่นน่ะตัวนึงอยู่ในหูแหม
อุ้ย นี่
นั่นไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่ถุงก่อน เอาเอาใจเย็นๆ
นี่อยู่ในหูนี่ตัวนึง
เด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อเอาขวาบ่
เก็บต่อยกันพี่น้อง
อ๋อ
ไหนวะ
โอ้หลายตัวเด้เบาตัวนี้
ตัว
เก็บมาไหมตุน
ตัวเดียว
ถวงนี่
เฮ้ย
ตัวนึง เดี๋ยวนี้จังสิเอาได้บัดอีเสียมเฮาอยู่
แง่แง่วะเหรอ ไอ้แง่ไว้วุ้
โอ้ยอ่ะตุนแล้วนี่ โอ้นี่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 อยู่เข้านี่
นี่ว่าได้บ่ ไป
อ๋อลงหัวเบาตุนดิ
นี่บ่
โอ้ยพี่น้องปานคอนเสิร์ต
ไงกุ๊บ
ในกรุ๊ป
เดี๋ยวเราเปิดเบิ่งกันนะมีบ่
ว้าวว้าวว้าวพี่พี่พี่
นั่นนั่นนั่นไปพุ่นแล้วไปพุ่นแล้ว นั่นดิตัวนึง
นี่น้ำเพียงเลยเนาะนี่เนี่ยอุ้ยมันพี่น้องเนี่ย
ไก่เฟียง ไก่เฟียง
เออ
เปิดไปอีก นั่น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 
ตัวน้องพูด
นั่นนั่นนั่นโอ้ยหกหลาย
โอ้ยไง ไงง่อง หมดแล้ว เพิ่นเป็นอันนี้นอนแล้ว
เปิดหน่อยบ่ได้ เห็นบ่เก็บเก็บ เห็นบ่ได้เปิดเปิดเปิดให้พี่น้องเบิ่งพูดนะพูดนะพูดพูดนะนี่นี่นี่ เอาหยิบหยิบหยิบ โอ้ยแตกแล้วพี่น้อง ระวังกัดจูหน่อยเด้อ นั่นนั่นนี่นี่ นี่นี่เอาสอง
ว้าย
ล่นแล้ว เก็บเก็บ เอาเฟียงงัดไว้พุ่นนะ นี่มัน เก็บโอ้ นี่นี่ตัวนึง นี่ นี่บ่ เปิดดีกันนะ โอ้ย เต็มกระโปรงเลยพี่น้อง นี่นี่ตัวนึงนึงดุด เอา ไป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 นั่นนั่นเก็บเก็บ ตัวนี้ตกดินแล้วพี่น้อง มันนี่อีปูเยอะมาก หมดแล้ว ไหนล่ะ
พี่น้อง
โอ้แม่ฟาดอัดละ
น้อง หมู่บ้านปู
ดงปู
หมูหมูหนึ่งเอาโลด
เก็บเอา นี่นี่นี่ตัวนึง
ว้ายถือไว้ตุนถือถือ
ไป เอาตัวเก็บน้องเพื่อนกัน
อืมหลายครับ จะมือใส่เป็น
เก็บเอาเก็บเอา
เพื่อนถือในเคียบเอาให้ตุนตุนมาใส่ ยังลุนเท่านี้ก็มีดินค่ะคุณ มันบอก
มันมีแล้ว
ยังนี่
หมดแล้ว
เออให้ยังนี่
โอ้ยพี่น้องเห็นแล้วเออเห็นแล้วตุน
ดีครับ
ป้าพี่น้องได้อีกแล้วหนึ่งตัวนี่ เอาได้ให้ เห็นแล้ว โอ้ยมาอีกแล้ว บ่ได้ให้พี่น้องเห็นเลยพี่น้องข้าเอาตะปูโดดโพโวเลย นะพี่น้องไปที่นี่ ดงอีปูรอบสุดท้าย
ตัวที่ปูค่ำแล้วพี่น้องเว้ย
เต็มของแล้ว
เต็มของลูก
เอางัดเอา
ลูกซ้ายอันว่าเต็มแล้วพอแล้ว เอาเสียเอาเลย เออ
เดี๋ยว
นี่ไหนจังสิเอาได้ เอาเสียมาไหม นี่อ่ะตัวนั้นนี่ นั่น อยากเลือกจังเลย หมูนี่
แม่แม่
อันนี้นี่นี่
เขาดากเขาดาก
โอดาคือที่นี่เขาก้น
กัดดักสาวจันแรมเนี่ย
เก็บเก็บไปเก็บไป
นกเอี้ยงเขาเขาค้อนแล้วพี่น้องคำแล้วไอ้เดินตกดินนี่
เก็บไป ตะวันตกดิน เดี๋ยวไปแล้วเอาตัว
ไปเอาเอาเอามาให้พี่น้องเบิ่งกัน ไหน ผลงานมือนี้พี่น้อง
โอ้
โอ้
ย
ยคุณน่ะเนี่ย
ได้กบจักตัวบ่ตัว
จะกบสามตัวคุณนะ
ลูกซ้ายได้ตัวหนึ่งบ่ได้ทายซ้ำเนาะพี่น้อง
มันแค่ตุ้นก็ได้พี่น้อง ตัวหนึ่ง แต่สามตัวไปที่นี่พี่น้องอีตะเวนตกดินแล้ว
โอ้มันนี้ได้ปูหลาย
ครับผม มื้อนี้ก็มาพอกันพูนพี่วันนภากับพี่สวง
พี่วัน พี่วันมาน้ำกลนค่ะพี่น้อง
พุ่นมาน้ำปุ่น <laughs> จังใดก็สิได้พาพี่พาน้องเศร้าก่อน จังใดถ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ลาก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอันนี้ซ้ายสวัสดีอันนี้น้องซ้ายนะคะพี่น้องสวัสดีค่ะไป
<laughs>